สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ไร่อ้อมกอดภูเขาจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่นี่นะคะก็เป็นเหมือนศูนย์อนุบาลน้องช้างนะคะ แล้วก็จะมีแบบสัตว์เล็กๆน้อยๆให้เราได้ลองเล่นด้วยนะคะ ที่นี่เปิดให้ทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติได้เข้ามาเที่ยวค่ะ ได้เข้ามาลองสัมผัสธรรมชาติอันใกล้ชิดอะไรแบบนี้กันดูนะคะ วันนี้เขาบอกน้องอกว่าเดี๋ยวจะพาไปไถนาดู แล้วเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกัน แล้วก็ไปลองไถนา แล้วก็ไปดูด้วยว่ามันมีกิจกรรมอะไรให้ทำสำหรับที่นี่บ้างนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
เราเดินทางมาถึงไร่อ้อมกอดภูเขาจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะคะ บรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยค่ะ ธรรมชาติสุดๆไปเลย พอมาถึงแล้วนะคะ ก็ได้ไปเปลี่ยนชุดให้เข้ากับบรรยากาศสักหน่อย เสร็จแล้วพี่ๆก็มาพาไปลองไถนาเพื่อเตรียมเอาดินไปปลูกข้าวกันนะคะ ตอนแรกก็ยังงงๆอยู่นะว่ามันต้องทำยังไง พี่เขาก็มาช่วยพยุง แต่พอทำไปทำมาเราก็สนุกเฉยเลยล่ะค่ะ
คือเมื่อกี้นะคะ เราก็ได้ไปลองไถนาดูโดยใช้เครื่องที่ไม่ใช่แบบว่ารถใหญ่เนาะยังเป็นแบบ
เออยังเป็นแบบสมัยเก่าอยู่
สมัยเก่าอยู่แล้วก็แบบโหเหนื่อยมากแล้วคือพี่เขาแข็งแรงมากเพราะว่าเราจับกันสองคนอะยังลื่นยัง
ลื่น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 เลยอ่ะเออ
ลื่นจริง แล้วแบบคือพื้นอะมันไม่เท่ากันใช่มันแบบกระดุยกระดุยกระดุยอย่างเงี้ยแล้วคือเราก็แบบว่าจะล้มก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่สนุกมากเพราะว่าไม่เคยใครข้าไม่มาก็คงไม่เคยจะได้ไถนามาก่อนนะคะ
สำหรับที่นี่นะคะ เรื่องการอนุรักษ์ธรรมชาติเขามาเป็นอันดับหนึ่งเลย มาถึงเขาก็จะแจกขวดน้ำไว้ให้เราเติมน้ำดื่มตลอดทริปนะคะ เพื่อลดขยะแล้วก็ยังสามารถเอาขวดกลับบ้านไปใช้ต่อได้ด้วยล่ะค่ะ
น้องเลีย แสดงว่าชอบโคลนที่ติดกางเกงนี่วิธีจูงควายแบบใหม่
No more my god
และนี่นะคะเราก็ได้ขี่ควายครั้งแรกในชีวิต
โอ้โอ้โอ้
อุ้ยน้องเดิน
ได้มาลองเล่นกับน้องควายจริงๆครั้งแรก เราไม่ค่อยจะได้เห็นควายมามากมายเท่าเมื่อก่อนแล้วนะคะ ถือว่าวันนี้สนุกมากๆเลยนะคะ ที่ได้สัมผัสกับน้องควายอย่างใกล้ชิดมากๆเลยค่ะ
ถ้าเกิดฝรั่งถามว่าเราขี่ช้างไปเรียนไหมก็ตอบไม่เพราะว่าเราขี่ควายไปหาที่จอดให้น้องง่ายกว่าเพราะน้องตัวเล็กกว่า
ทุกคนคะไก่จิกค่ะ แต่ยังไม่มีเด็กตายบนปากโอ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับ อุ้ยถ่ายพอดีเลย
ไม่ได้ทำสปาให้เนม่าอยู่นะ อุตส่าห์มารอเรา ไอ้อ้วน
และนี่นะคะก็คือข้าวกลางวันของเราข้าวซอยนั่นเอง แล้วคือวิวสวยมากทุกคนดูนะ 1 2 3โอ้ไม่มาไม่ได้แล้วปะ เราจะมากินข้าวซอย อืมอร่อย เองหยิบกินเองเลยเหรอ ได้เหรอเนี่ยนะฮะ บุฟเฟ่เหรอเราอะ และข้างหลังที่เราเห็นนี้ก็คือน้องช้างนั่นเอง ไม่น้องเรามั้งอย่างเงี้ย ก็คือตอนนี้นะคะ เราก็มาดูช้างแล้ว แล้วเราก็กำลังจะต้องให้อาหารน้อง แต่ว่าเหมือนน้องจะกินกันอย่างอร่อยๆอยู่ ออกมากินกันสบายใจเลย นี่ค่ะ
ไปครับไปครับเฮ้ย เอา
น้องหนีบมือ อ่ะ เอาเลย เอาเลย โอ้
หันไป
แล้วก็มาถึงจุดไฮไลท์ของทริปนี้เลยนะคะ นั่นก็คือมาเล่นกับน้องช้าง หลังจากที่ได้ให้อาหารช้างแล้ว เราก็พาช้างออกมาเดินเล่นบริเวณใกล้ๆ น้องมีการขุดหน่อไม้โชว์ด้วย แรงเยอะมากๆเลยค่ะ
ใบตองกับน้ำอบจะมาอาบน้ำให้ช้าง สะเลย สะเลย
ตอนนี้เป็นอะไรที่เลอะมาก แต่ก็สนุกมากๆเช่นกันค่ะ คือเราจะได้อาบน้ำให้แม่ช้างกับลูกช้างนะคะ น้องๆเล่นน้ำกันสนุกมาก เราก็สาดน้ำใส่น้อง น้องก็แกล้งพ่นน้ำใส่เรา สรุปคือทั้งคนและช้างเล่นกันสนุกเลยค่ะ
โอเค โอเคเราต่อ ใบตอง ใบตองไป 1 2 3ไปลุย ใช่ไหมเลย
พี่เขาก็ให้เราได้ลองขี่ช้างด้วยค่ะ พี่ๆเขาก็ถ่ายรูปให้เราตลอดเลยสวยมากๆเลยค่ะ การที่ได้มาที่นี่นะคะ
แม่บัวทอง
ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติแล้วก็สัตว์ต่างๆ ถือว่าได้มาพักผ่อนจากชีวิตที่วุ่นวายเลยค่ะ
เอาละค่ะ ก็หลังจากที่เราอาบน้ำให้น้องช้าง หรืออาบน้ำให้ตัวเอง <laughs> ก็เราก็อาบน้ำให้น้องช้างเสร็จแล้วนะคะ ก็คือมานั่งดูน้อง น้องกำลังทาแป้ง โดยการเอาโคลนพอกตัวเองอยู่ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปพอกตัวเองบ้าง ไปค่ะ
อันนี้พี่น้อย
ทีน้อยกับ
นำโชค
นำโชค และนี่ก็คือนำโชคนะคะนำโชคกำลังเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งกับแม่
ทำสปาถูตัวกับ
ถูตัว
ชิน้อย
มันสบายหรือเปล่าเนี่ยทีน้อย
เอ๊ะ
มันสบายหรือเปล่า อ้าว เดินชนเฉย อ้า ทุกคนช่วยด้วยช้างชนช้างชนของจริง
เขาจะกลับบ้านแล้ว
ทุกคนชนเราไปเขาจะพาน้องช้างกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน โอเคเรามาพอกหน้าค่ะ
หันหน้ามัน ไม่รู้นะปลาไปไหนแล้วเนี่ยปลาไปไหน ยังอยู่หน้าอยู่ปะ
หน้า
เออ
นี่
โหมองไม่เห็นอะไรเลยจ้า
พอเห็นน้องช้างพอกโคลนแล้ว ก็มาถึงตาเราที่จะได้พอกหน้าด้วยโคลนธรรมชาติเหมือนกันค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ
อีกทั้งเรายังได้แช่น้ำสมุนไพรธรรมชาติอุ่นๆที่เราต้มกันเองด้วยนะคะ ได้ผ่อนคลายสบายใจมากๆเลยค่ะ และตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณเกือบ6 โมงแล้วเราก็ได้เวลากินข้าวเย็นกัน นี่อันนี้คือผัดผักหรือเปล่า น่าจะเป็นผัดผัก แล้วก็มีน้ำพริกหนุ่มแคบหมูปลาดุกย่าง ซุปหน่อไม้ แล้วก็ไข่เจียว เดี๋ยวเราแอบไปถ่ายบาร์บีคิวตรงนู้นด้วย แต่กินนี่ก่อนเพราะว่าหิวแล้ว หลังจากที่เหนื่อยมาทั้งวันนะคะ ก็ถึงเวลาอาหารเย็นแล้วล่ะค่ะ อาหารเย็นของเราวันนี้ได้มาจากวัตถุดิบที่หาได้แถวนี้เลยนะคะ อีกทั้งพี่ๆเขายังเล่าอีกว่าข้าวที่หุงให้เรากินนั้น ก็ได้มาจากนาที่ที่นี่ปลูกข้าวเองด้วยค่ะ อาหารทั้งหมดอร่อยมากๆ ถูกปากเราแล้วก็ใบตองมากๆเลยค่ะ อีกทั้งบรรยากาศช่วงเย็นก็เย็นสบายจนอยากอยู่ที่นี่ไม่อยากกลับแล้วล่ะค่ะ กินข้าวยังไม่ทันหายอิ่ม ก็มาย่างบาร์บีคิวกินกัน ทริปนี้นี่ทั้งสนุก ทั้งอาหารอร่อยอิ่มท้องมากๆ และอีกทั้งคืนนี้นะคะ เราจะได้นอนกระท่อมกลางนา ได้สัมผัสธรรมชาติกันให้เต็มที่ไปเลยค่ะ
ก็ฝนไม่ตกด้วยวันนี้โชคดีมาก มันลอยอ่ะ
มาพี่ใส่ ถ่ายให้
เทเยอะไหมอะ
ค่อยๆวนไป ไม่แล้วมั้ง พอเสร็จแล้ว ไม่ต้องกลับรอให้มัน
ก็เช้าแล้วนะคะ เราก็มาปิ้งขนมปัง เป็นการปิ้งที่แบบว่าปิ้งขนมปังเตาถ่านที่เราไม่กลัวมันไหม้อะ ก็กินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บดอกไม้ไปทำเวิร์กช็อปสบู่กัน คือเขาบอกว่าเก็บได้เลย งง
เวิร์กช็อปทำสบู่วันนี้นะคะ พี่ๆเขาก็จะมาให้เราเดินไปเก็บดอกไม้ ใบไม้ เพื่อมาตกแต่งสบู่ของเราให้สวยงามน่ารักกัน แต่ต้องเด็ดแค่ที่ใช้นะคะ เดินเลือกอยู่นานกว่าจะได้ดอกที่ชอบ แล้วก็หยิบมานิดหน่อยเพื่อเอามาใส่สบู่ของเรากันค่ะ
ก็เด็ดดอกไม้เสร็จแล้วนะคะ แล้วนี่ก็คือเป็นพิมพ์สบู่ของเราค่ะ แล้วก็เอาดอกไม้มาใส่พิมพ์มาจัดดูว่าเอ้ยจะวางยังไงดีนะคะคือของเราเป็นดอกสีขาวล้วน แต่ว่าไม่รู้ว่าน้องจะยังอยู่กับเราต่อไปไหม
พอจัดดอกไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆเขาก็จะมาเติมสบู่แล้วก็จัดทรงดอกไม้ให้ค่ะ เราก็สามารถขยับดอกไม้ได้นะคะ ระหว่างที่เขากำลังเติมสบู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหน
น้องที่จัดไว้จะยังอยู่อย่างนั้นหรือไม่ <laughs> เนี่ยเสร็จแล้วสวยมาก คือเราเอาดอกสีขาวมาใส่แต่แบบนางเปลี่ยนสีเป็นสีเหลือง แล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายแล้ว แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบด้วยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปให้ไกลๆเลยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าเพิ่งคัด และนี่ก็คือผู้ร่วมทริปของเรานะคะ ที่คอยถ่ายให้ บ๊ายบาย